โอเคแล้วล่ะ
เนื้อทอดเธอเนื้อ
เนื้อแดดเดียวค่ะ
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ห่อนึ่งเจ้า <laughs> ห่อนึ่งเจ้า
ใส่กระดาษสวยน่ารักผัดเผ็ดปลาดุก
ค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกบ้านเฮาอ่ะผัดเผ็ดปลาดุกบ้านเฮาอ่ะจะว่าโอ้ย
ซื้อมาให้แจ็คกี้
แม่ยกไปเลยเนาะ
เจ้า
Ça va être,
ปลาดุก
Il faudra que ça se résolve.
ça va être ingouvernable.
ค่อยๆกินนะลูกมีหัวด้วย
โอ้โห ปลาดุกโอ้โห
พัดทิส ลาซอส
Ils vont être obligés de se mettre d'accord, hein.
ปลาดุก โคตรอร่อย
Et, euh, ça ne prend pas le chemin du tout.
โอ้โห
เหมือนนั่งกินอยู่ที่ไทย อ่ะ
เออเหมือนกินอยู่ที่ไทย
Ouais, mais
เหมือน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักอ่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาซื้อจักรยานนะคะเป็นจักรยานไฟฟ้านอกจากร้านนวดขายกับข้าวที่ตลาดแล้วนะจ๊ะเรายังมีอีกหนึ่งงานนะคะก็คือจักรยานให้เช่าเนาะจำได้ไหมเออ Sirin เคยพูดถึงไปแล้วนะจ๊ะแต่ก็นานแล้วไม่ได้พูดธุรกิจไปได้ด้วยดีค่ะหนึ่งปีที่ผ่านมาที่เราทดลองนะจ๊ะไปได้ดีจนตอนนี้เราจะต้องปรับปรุงซื้อจักรยานเพิ่มไปจ้ะเดี๋ยวพาไปวันนี้เป็นเซลล์ของฝรั่งเศสนะคะวันแรกมาแล้วจ้าเชียรี่อู้สีสวยมากโซนนี้จะเป็นจักรยานไฟฟ้าเราจะมาเอาจักรยานไฟฟ้านะจ๊ะอุ๊ยอันนี้สวยดูราคาก่อน พันเจ็ดยูโรโอ้ยอันนี้สวย สองพันสาม สวยมากตัวนี้แบตเตอรี่เขาจะอยู่ข้างหลังนะคะแต่รุ่นพวกนี้แบตเตอรี่เขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้โอ้โหเกือบ สามพัน งามป่ะ พ่อเลี้ยงเกาหัว เอาอันไหนดีวะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาเลือกก่อนนะจ๊ะ เลือกซื้อได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเขาจะเลือกตัวไหน อืม
On va pas vendre avec le, ce guidon, par exemple.
Ouais, moi, je vais mettre le moteur sur le.
ตรงนี้ก็จะเป็น accessory นะจ๊ะ เราดูกระเป๋าด้วยกระเป๋าให้ลูกค้า เอาไว้ใส่ท้ายรถตรงนี้นะจ๊ะ คุณลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หกสิบเก้า เอาจาก เจ็ดสิบ ก็จะเหลือ สามสิบห้า นี่เขาจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ อยากได้อะไรไหมลูก
On voit rien, non? Ça, c'est les vélos cargo.
ใส่เด็กได้สองคน เป็นจักรยานไฟฟ้าเหมือนกัน คาโก้ แล้วก็ต่อพ่วง ใส่เด็กได้อีกสองคน สี่แล้วเธอ ได้มาแล้วจ้า ทยอยซื้อเอานะจ้า มันแพงจ้า
Papa, t'as vu, elle est belle ma fleur.
ขึ้นรถ คันนี้เป็นคันที่สองนะคะ ที่เราซื้อ รถจักรยานอิเล็กทริก รถจักรยานไฟฟ้า เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะจะมาเป็นคู่นะจ๊ะ
Je m'arrive à le voir. Tu me dis go.
ดีไหม <laughs> สะบัดผมอีกแล้ว
J'ai un bout parce que si je coupe et vous vous mangez, ça va pas.
ไม่เห็นเอมม่าเลยเห็นแต่ขวด <laughs>
C'est quoi ça?
ฟริตกับเอ่อซอสเชดดาร์ อร่อยไหม
Est-ce qu'il faut quelque chose à boire ou pas? Ouais, la même possible. Mais papa, avec un... J'étais en train de prendre une belle photo, mais j'ai mis mon...
Qu'est-ce que c'est?
Un Welsh. Euh, non, euh, carbonade flamande. C'est à la bière.
อันนี้เป็นจานส่งนะคะ
กินของเอมม่าแล้ว เอมม่ากินไม่หมด แฮมเบอร์เกอร์เมื่อกี้ก็ชิ้นเบ้อเร่อแล้วนะ คนอยากกลับบ้าน ดูท้องเนี่ย ท้องจะแตก กินอะไรเยอะขนาดนั้นลูก แพ้ขี้มูกอีก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รัก ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปกินข้าว บ้านคุณลุงกับหม่ามีนะจ๊ะเขาเชิญเรา ทานข้าวด้วยกันมานานแล้วที่บ้านเขา แต่ก็นะก็นะทำแต่งาน วันนี้ไม่ได้ทำงานนะจ๊ะ หยุดจ้ะ วันชาติ คลิปนี้จะออกเมื่อไหร่ไม่รู้นะจ๊ะ <laughs> วันชาติฝรั่งเศส คนเขาก็ยังไปขายของกันนะพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาด ดิฉันไม่ไปค่ะ ดิฉันตื่นไม่ไหว <laughs> พักจริงพักจัง เมื่อตอนกลางวันนะคะ เรากินข้าวกับคุณปู่ไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คืนนี้เราก็ไปกินข้าวบ้านนู้นเนาะ เด็กๆพร้อม เอมม่า โอ้ยทรงผมใหม่นาง อ่ะ
T'aurais pu mettre une chemise.
ไม่กลับบ้านนะจ๊ะวันนี้ ค้างคืนค่ะ ไม่ใช่ชั่วคราวนะคะ ไปค้างคืน เดี๋ยวถึงบ้านหม่าม้าแล้วก็ไปช่วยกันทำกับข้าวนะจ๊ะ ไปดูกันว่าคืนนี้มีอะไรกินกันบ้าง
C'est sec.
ฟอมบัสมาให้คุณยาย
Il y a même des fraises.
อ่ะ มีสตรอเบอรี่ด้วย
ก่อนมามาเอาไว้
คุณผู้ชมที่รักคะตอนนี้เราอยู่กันในครัวของมาม่าแล้วนะจ๊ะ เรากำลังเตรียมอาหารสำหรับดินเนอร์ค่ำคืนนี้นะจ๊ะ
วันนี้วันชาติค่ะ
วันนี้วันชาติ
ชาติไหนบอกก่อนชาติไหน
เออ ชาติฝรั่งเศส ซิลินกำลังทำกุ้ง
บอกสิ
นี่ไงลูก
อบวุ้นเส้น
อ่าขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีเนื้อหลบแดดนะคะ ข้าวข้าวเหนียวมาม่ามีข้าวเหนียวแล้ว อ๋อมีปลาดุก
ผัดเผ็ด
ข้าวเหนียวดำข้าว
อันหยัง
ผัดเผ็ด
เหนียวด
อันหยัง
ปลาดุก
ำ
ผัดเผ็ดปลาดุกเจ้าหวัดดีเจ้า
สวัสดีเจ้าผัดเผ็ดปลาดุกแจ็ค
มี
อุ้ย
กี้
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
มีห่อหมกจ้ะห่อหมกไก่
ะ
อย่าห่อหมกตัว
วุ้นเส้น ห่อนึ่งห่อนึ่งห่อนึ่ง
เจ้า ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ห่อนึ่งเจ้า <laughs> ห่อนึ่งเจ้า
ใส่กระดาษสวยน่ารัก
ค่ะห่อนึ่งเด้อห่อ
อะแดปเอาเนอะ
ห่อนึ่งไก่ใส่อ่าวุ้นเส้นเจ้า
อย่างแฮม
แล้วก็เนื้อแดดเดียว
มาม่าคนคนให้หนูหน่อย
เนื้อแดดเดียวเจ้า
เออ
เอาน้ำใส่หน่อยไหมวุ้นเส้น
ได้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 
เนื้อแดดเดียวนะเจ้า
มาม่าทำให้หนูเลยหนูถือกล้อง ข้าวดำแจ็คกี้เธอทำอะไรมา
อ่าจะทำ
ตำแตง
ก้อยจะทำก้อยอือหือทำ
ทำก้อย
ตำแตงและหมูกรอบเจ้า
ก้อยอือหือ อันนี้แม่
ขนมเส้น
แม่ทำมาให้จากไทยเลยหอมมาก
อันนี้แม่ส่งมาให้แม่กราบขอบพระคุณมาก
แม่ทำมาใช่
แม่หนูได้กินแล้วนะ แม่ดูคลิปนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวต้องต้องแชร์ต้องแชร์นางอุ้ยวันก่อนแชร์แบบนางดีใจมาก
แม่
Sirin ได้สี่ตลาด
บอกบอกชื่อแม่เลยแม่ชื่ออะไร
อรพินค่ะ
รู้ชื่อแม่แล้วกู
โดนโดนล้อมาตั้งแต่ป สี่ เลย
เออ แม่ข้าวคั่วแม่แซบเป็นแต่แสบเด้อ
หอมนี่ได้ไหมได้ได้กลิ่นนะ
เอ้ยหอมได้กลิ่น
เอามาเยอะไหมเนี่ยโอ้แสดงว่าชอบ
แค่เปิดมาก็ แม่ ข้าวคั่วหอมมากเอ้ยอีสานมากมา
ล้าวลาวอ่ะ
เออข้าวคั่วแม่อีสานสุดๆเลยอ่ะ
หอมนะคะ
อืมส่วนใหญ่เขาใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
หอมมาก ใส่ใส่บอ
ยังอันนี้ก็คือข้าวอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
ใช่
แม่ปลูกเองป่ะ
ข้าวข้าวที่นาด้วยนะแม่ไม่ปลูกแม่จ้างเขาปลูก
จ้างเขาปลูก
แม่ก็จะแปดสิบแล้วไหมอ่ะเออเจ็ดสิบกว่า
เออ ยังเราเราจะไม่พูดอายุแม่
เราจะไม่พูดเรื่องอายุใช่ไหม
ใช่
วันนี้ก็แต่แต่ก็คือรู้แหละว่าแม่ทำมาดูดิฉันก็ห่อมาอย่างนี้อะ
เออเป็นไงนี่
แต่แล้วก็พริกก็เผ็ดมาก
ลูกรัก ลูกชัง
แม่
ลูกชาย
วันหลังก็มาเจอกันบ้างนะคะ
ใช่ไหม
ว้าวว้าวอีสานอีสาน
อุ้ยถ้า ถ้าแม่มานี่แม่ชิดซ้ายเลยเพราะว่า
อย่าพูดเรื่องความงามเอาเรื่องความทำกับข้าวเก่ง
ใช่ไหม เขาจะ
อ่ะไม่เราไม่พูดกันเราพูดกันแบบ
ไม่ แม่
พูดอีสานพูด
วัยเดียวกัน
อ่าวัยเดียวก
อีสาน
เขาสิเว้าอีสานน่ะนะน้ำเพลินน่ะนะ
ัน อ่าต้องพาแม่แม่หนูชอบไปวัดมากเลย
เอาเหรอเอาก็ดีสิ
ต้องไปวัดตลอด
แม่ก็ไปสองวัดเนาะไปวัดและไปวา
ใช่ไหมวัดไหน ไปวัด ต้องสองแล้วอย่างเดียวไม่ได้
อ่ะ
นะ
มาใส่น้ำยังวุ้นเส้น
ใส่แล้ว
หนูไม่ได้หนูไม่ได้ตัดเส้นนะมาดาม
อ่าไม่เป็นไรจะตัดไหมล่ะ
ตัดต้องตัด
ต้องตัดเส้น
พอแล้วมาเส้นสุกแล้วมั้ง
เอาเอาเกลือเนาะหรือ
สุกแล้ว
มาม่าชิมหน่อย
ว่าจะเอาเอานี้
น้ำปลาสิเออ
น้ำปลาสิ
ตัดแค่นี้ตัดไม่ได้เยอะนะลูก
เออ มาม่าซิมเบิงก่อน อันนี้ซอสหนูใส่มาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวไป
มาไม่ชิมเลย
มันไม่ดำอ่ะ
ขอมีถุงมือหรืออะไรไหมถุง
มีค่ะนี่ไงล่ะคะ
หนูว่าอันนี้มันเล็กไปหนูจะ
ข้างล่างสุดอ่ะ
เออเอามันใหญ่ๆ
ลดหน่อยไหมมาดาม
ตะกี้แม่ใส่น้ำแม่น้ำต้มไป
อืม ไม่โอเคแล้ว หนูว่าเส้นมันสุกแล้วล่ะ แค่คลุกกันให้ซอสในนี่โอเค
แต่ว่าโอเคนี่แหละโอเคแล้วล่ะ
เนื้อทอดเธอเนื้อ
เนื้อแดดเดียวค่ะใส่จานก่อนเนื้อลดโทษทีนะ
เนื้อหลบแดด ซิลินไม่ได้เอาตากแดดนะคะ
โทษทีนะจ๊ะ
เป็นเนื้อหลบแดด
อธิบายด้วยเนื้อหลบแดด
เออ มันไม่มีแดดอะแก แล้วฉันก็ขี้เกียจเอาไปอบ
อ่า
ห้าสิบองศาในเตาอบก็เนี่ยแหละ
พ่อแม่พ่อแม่อยากกิน
อ๋อแกผึ่งให้มันแห้งเองว่างั้นหรือ
ไม่ได้
แม่อยากกิน
ยังไง
เพิง หมักแล้วก็ทอดเลย
อ่า
หมักไว้สักสามสิบนาทีอะเธอ แล้วก็ฉันก็ทอดเลย
อันนี้ฝรั่งเขาเรียกชาชานะคะชาชา
ชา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 อีสาน
บ้านบ้านเราเรียกก้อยก้อยดิบ
ก็ เธอมีดีมีดีด้วยไหม
เฮ้ยลืมมีที่บ้านจริงๆไม่มีดีเลย
อ้าว สรุปวันนี้เธอไม่มีดีอะไรเลย
อ่าลูก
อุตส่าห์ได้มาจากลาซาด้
ชิมก่อนเนาะ ต้องชิม
ชิม
า
อันหนึ่งก่อน
มาม่าชิม เนื้อเค็มแดดเดียว
โอ้โหเนาะ
ไม่ได้แดดเดียวด้วยเนื้อเค็มหลบแดด
หลบแดด ตอนแรกซินินบอกหลบแดดแล้วก็เริ่มงงละไม่เคยได้ยิน
ร้อน
ก็มันไม่ได้ตากแดด
ไง
อืม
ไง
เออ
ลำใจลำว่า
เค็มเกินไปไหม
พอดีอะ
เหรอเออ
เป๊ะ
อ่าไม่ได้ใส่ไม่ได้เอากระเทียมใส่ใช่ไหมนะ
มีมีฉันมีกระเทียมสับแล้ว
สับกระเทียม อ่าโอเคโอเคงั้นก็เอามาเลย
สับเรียบร้อยแล้วเธอเห็นไหมฉันพร้อม
ท่านผู้ชมไม่เวียนหัวเลยนะ
ไม่เวียนหัว เธอเอาเยอะไหม
ไม่เยอะอ่ะพอละ
ท็อปแล้วบอก
พอละพอละ
เป็นไงอือหือเลย อือหือเลย
อืม อืมยังไม่ได้ปรุง
<laughs> เธอมีชูรสไหม เธอไม่เธอมีใส่ผง่นัวไหม
ไม่ต้องใส ไม่ต้องไม่ใส่ไม่ต้องใส่ระดับเรา
ผิดนะผิด
เห็นใช่ปะ
เออเธอไม่ใส่ผงนัว ผิด ก้อยไม่ใส่ผงนัวไม่ได้ ถือว่าผิด คุณผู้ชม มันต้องใส่ผงนัวก้อยอ่ะ
กินเสร็จแล้วต้องบอกเลยนะน้ำสามลิตรตาม
<laughs> เธอทำก้อยอ่ะ เธอมีไอ้นี่ไหมเหล้าเหล้าดงเหล้าดอง
อ่ะ ไม่ต้องใส่นะคะมาม่าหนูว่าอร่อยใส่
รักหลงรักหลงใส่คาถาไปด้วย
เออ
จะใส่อยู่เหรอเอาเหรอ
ใส
รักหลง่รักหลง
เอาเหรอ
คือเธอทำ
ฉันไม่เคยกิน
ไม่เธอต้องใส่
ฉันไม่เคยใส่นะ
จริงป่ะอ่ะไม่ได้แล้วแต่เธอ
จริงจริง เสน่ห์ไปจวก
เออ ขอชิมหน่อย
อ่ะโอเคได้แล้วอร่อยแล้ว
ชิมยัง
อือฮึ
อ้าวใส่ถาดใหญ่เออ
เอาตัวน้ำปลาใช่ไหม
เนี่ย มาดาม
วาง
ผักเออม้าลืมหักม้าลืมหัก ม้าลืมหัก
ถ้าหนูบอกเสร็จแล้วแม่ก็เลย
เสร็จแล้วอืม หักเอามาแล้ว
อือหือ
อืมโอเค
เกือบไป
ไม่ต้องเปิดก็ได้ม้า
มามาเปิด
สวกสวกไปลวก อุ้ยเนื้ออร่อยว่ะ
เค็มกำลังดี
เห็นไหมเออมันนุ่มไหม
เนี่ยมันต้องแห้งมันแห้งอย่างเงี้ยโอเคเลย
แล้วมันนุ่มไหม
เวลาทำทำก้อยนะไม่เคยมีใครทำก้อยอร่อยกว่าแม่ฉันเลยจะบอกให้จริง
จริงมากเพราะแกไม่เคยไปกินร้านอื่นเลย วาซัน
<laughs> ไปไปกินไปกินแต่แต่ก็เหมือนรสมือแม่อร่อยที่สุดแกเข้าใจปะ
จริงป่ะโอ
เอ้อ่
ยแม แม่ชื่ออะไรนะอีกที
อรพินค่ะ
แม่อรปินแม่มี
คลิปเนี้ยเดี๋ยวแม่แชร์
ใช่แม่มีมรดกเท่าไหร่แม่ให้แจ็คกี้เลยนะ
แม่แม่ทำ
ให้หมดแล้วแม่ให้หมดแล้วแต่เพิ่งไปเอามา เพราะคนอื่นเขาก็ได้ไปหมดแล้ว
อ๋อคนอื่นก็ได้เหมือนกัน มันมีติดไอ้นี่เออกระเทียมเจียวหนูใส่น้ำกระเทียมเจียวไปด้วยแล้วมันมีกระเทียมเจียวหล่นไปหน่อย
เฮ้ย พอพูดมาเรื่องกระเทียมอยากกินลาบเหนือเลยอ่ะ
มาม่าลาบเหนือ
อ้าว ลาบเหนือบอกแม่
เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดือนแกจะไปเดือนวันไหน
ลาบเหนือ
ฉันจะ
จริง
แม่แม่
ไปสิ้นเดือน
ๆแล้วมันมีเวลานะเว้ยสิ้นเดือนแกโผล่
ก็กลับมาได้ มิสอาเมียนะปักแค่ปักซอย
เออแกกลับมาเดี๋ยวฉันจะจัดปาร์ตี้อีกรอบช่วงเดือนเดือนอุดเดือนหน้า
เออเออ เออเออก็มาอีกได้
เออ
อ่า เดี๋ยวฉันเอาอะไรเพิ่มอีกแต่ก่อนนะ
วิ
จริงๆ อยาก ใส่เกลือแต่ว่าเพื่อนอยาก
Tu me fais peur.
ใส่
Moi, je t'ai fait peur.
เพื่อนอยากใส่น้ำป
Good
En quoi, en quoi t'ai-je fait peur?
ลา
good
คือ
Non, non, non.
โอ้น้ำปลาหน่อยไหม แกเปิด
Non, attends, je viens, je viens
ได้ได้ได้
เพราะเพราะฉันไม่เคยใส่น้ำปลาเลยฉันใส่
prendre tailler.
มานี่ฉันใส่
ฉันไม่จะใส่เกลือ
เธอบอก
Voilà.
พอยัง
อยาก
Je sens que mes analyses vont être excellentes demain.
อ่ะพอละ นี่เราก็เอามะนาวใส่เอาไป เพราะไม่งั้นถ้าใส่ตอนนี้มันจะเปลี่ยนละ มันจะสุก เพราะจริงๆจะใส่กระเทียมนะแต่ไม่ต้องใส่
ว้าว
Alors ça.
โอเค
Chablis.
อืม
Chablis, ça c'est blanc.
อืม
Bon vin blanc อ่า
Ça, c'est un bon vin blanc.
โอเค
โอ้โหโลใส่หมดไหม
แล้วแต่
Voilà.
เนื้ออันเนี้ยเอาไปทำข้าวต้มพรุ่งนี้ก็ได้
Voilà, j'ai mis, j'ai mis une autre euh, bouteille dans le,
Oui.
dans le congélateur.
อ๋อ
D'accord, je vais faire attention.
แล้วก็
Oubliez pas. <laughs> T'inquiète, si, si tu veux venir, eh, il pas là, t'inquiète, <laughs> c'est dans mon coffre.
Ouais. Alors là, alors là, alors là, une bouteille de Chablis.
Ah non.
ขอเกลือดีกว่า
คุณลุง คุณลุงไปแล้ว คุณลุงบอกว่า เออไวน์ขาวขวดเมื่อกี้นะคะ เป็นไวน์ขาวที่อร่อยมา
อืม
ก
จะจดยี่ห้อไว้จดไว้
เออ อร่อยมาก แล้วเขาก็เอาไปใส่ในช่องแช่แข็งนะคะ เพราะว่ากลัวจะเย็นไม่ทัน Sirin ก็เลยแซวว่าถ้าเธอกลับมามันไม่มีไวน์ขาวแล้วเธอไม่ต้องตกใจนะ พวกฉันดื่มเอง
เพราะว่าอยู่ใกล้ตู้เย็น
กระทะ อันนี้คือกระทะใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วเหรอ
กระทะใหญ่
โอเค ใหญ่ก็ใหญ่
กินสองคนเนาะจ้ะ
ฮะ
กินสองคนจะใหญ่ขนาดไหน
จ้ะ กุ้งจ้ะ
ค่ะกุ้งนะคะ ตัวเบ้อเร่อเลย
น่าซื้อมาให้แจ็คกี้
ใช่เพื่อนดีๆหาไม่ได้นะจะบอกให้มีแล้วต้องรักษาไว้
เพื่อนดีๆ ใช่ถูกต้อง
จริง
เพื่อนมีไม่ต้องเยอะก็ได้ แต่ต้องเป็นเพื่อนที่มีคุณภาพมาม่าโรยผักหน่อย
มาทางนี้พอเลย
เออโรยผักให้เอาเขียวๆข้างหน้านิดนึง
มานะมา
อันนี้อันอย่างอันอย่างก็ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกบ้านเฮาอ่ะผัดเผ็ดปลาดุกบ้านเฮาอ่ะจะว่า
อันนี้ปลาดุกบ้านเฮาเดอร์
เจ้า
เป็นปลาดุกแช่แข็งมา
แม่นอ่ะเสร็จละ
ไหนขอดูหน่อย
แม่ยกไปเลยเนาะ
เจ้า ไปเลยเจ้า ไปดูผู้ใจกำล็อก
อ่ะเอิญมาเตอะอาตาบเลย
ดู เด็กๆ ยังยังยัง เป็นยังไงเด็กๆ เบี้ยงซาชมากเลยโทรศัพท์คนละเครื่อง จะบอกว่าปกติเด็กๆไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแบบนี้นะคะ เรามีเวลาให้เด็กๆเล่นนะ แต่วันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะ ก็ให้เขาหน่อย
Ça existe encore ou pas? Non, non, ça n'existe plus, c'est un bar. Euh, c'est-
<laughs> No no no
Quand je suis venu de Paris,
เอาลูก
j'ai j'ai acheté, alors c'était c'était pas ici, c'était à, à Abbeville.
อันนี้ก็จะเป็นก้อยนะจ๊ะ
J'ai acheté une maison
เอ่อตำแตงอันนี้เผ็ด
de, ouais, à Abbeville,
Ah bon, Abbeville?
deux cents, deux cents mètres
ผัดเผ็ดปลาดุก
Pourquoi Abbeville?
carrés,
ข้าวผัด
parce que j'ai monté ma boîte là-bas.
Ah.
น้ำจิ้ม ซีฟู้
Ouais, j'avais deux cents mètres carrés, cinq cents mètres carrés de jardin, sept cents mètres carrés de jardin en plein centre-ville.
ด กุ้ง อบวุ้นเส้น ข้าวดำนะจ๊ะอันนี้เป็น ข้าวดำของ
C'était le prix d'un studio à Paris.
สเปนอร่อยมาก อันนั้น ตำแตงของเด็กๆเส้นขนมจีนหมูกรอบมาม้าแล้วก็เนื้อหลบแดดจ้า
C'est pas photo.
ผัดเผ็ดปลา ดุก
Mais il n'y a pas, il y a pas assez de lumière là.
<laughs> เซ ปาครับ
Tonton, tu veux de la lumière?
ห่อหมกอ่ะลูก
Cyrine, tu veux de la lumière?
บอก เซปาครับเซปา
ห่อหมกห่อหมกเอาเอามาสักหน่อยไหม
เอาเลยเอาเอาเอามีห่อหมกด้วย
Est-ce que je te mets de la
No.
อันนี้เป็นโต๊ะเด็กๆเป็นไง อร่อยไหมล่ะ หนูมีน้ำกันหรือยังลูก
Hmm.
โอเคแก้วหนูอยู่นู่นมั้งแก้วอ่ะ
Non, mon verre, c'est lui. Je l'ai pas.
จำได้ไหมแก้วใครเป็นแก้วใครนะ
Pas moi.
โอเค เดี๋ยววันนี้เต้นอีกไหม พี่เอมม่าอยู่นี่ ต้องให้พี่เอมม่าเต้นแล้วรู้ยังรู้ยังเออพี่ เออลิซ่าออก
ก็ก็ออกวอล์ก
ใช่ rockstar เล่น
ร้องตามร้องได้ไหมหนูร้องได้ไหม
อามาว่าซา
Yes I'm a rockstar
อายละ
It's a hey hey baby I'm a rockstar
เต้นได้ไหมนิดหน่อยอ่ะทำให้ตาตาดูนิดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
เต้นนะกินเสร็จก่อน หนูกินเสร็จก่อนเดี๋ยวเรามาเต้นกัน โอเค
คิวกงกง
เอาอีกได้ไหม
ได้ลูกได้เติมเท่า
ได้
อาจารย์
ไหร่ก็ได้ลูก
ให้ชมินก็เอาค่ะ
เขาเอาแล้ว
<laughs> กินให้หมดปากก่อนลูก
อ่าโอเค โอเคแล้วเอาก่อนดีกว่า อืม Oui, tu veux quoi d'autre?
มีก้อย
C'est c'est comme des, c'est comme des tomates farcies,
นี่ก้อย เวลาเวลาจะกิน ก้อยเนี่ยนะ
mais fait avec des, avec de
คิดถึงแม่
คิดถึงแม่เลยเหรอ
l'eau, avec des petits morceaux d'aubergine, des petits morceaux de
เพราะนางทำอร่อยมาก
ที่สุด ใช่ไหม
courgettes, des petits morceaux, des petits morceaux de fruits.
ที่สุด ไม่ไปกินขนาดไปกินร้านหรือ
Ah oui, les petits farcis alors.
อะไรอย่างงี้นะมันไม่ได้อ่ะฝีมือใช่
จริงเหรอ
Ouais, ils ont des spécialités.
ฝีมือนางคือแบบ
Mais, mais chez nous, on a des trucs aussi, on a
สุดยอด
ต้องแม่คนเดียวเท่านั้น
Picard.
ใช่สมบัติมีเท่าไหร่ เอามาให้ลูกหมดเลย
Oui, non.
แม่
C'est roboratif les.
แม่ฟังหนูนะคะ แม่เหลือสมบัติอะไรที่ยังไม่ได้ให้แจ็คกี้นะคะ
Ça, je-
แม่โอนให้แจ็คกี้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
Quand moi je vois ça, j'ai déjà, j'ai déjà tout
ด่วน
ด่วนค่ะ
ça.
แม่ต้องให้เพราะอะไร
C'est vrai?
รู้ไหมคะ
Ah, ça a l'air bon pourtant.
เพราะว่าก้อยแม่นะคะ
number one
number one ที่สุดแล้ว อร่อยจริงหนูกินแล้วแม่
ก้อย
เฮ้ยแม่แม่อร่อย่แม่
ใช
เขาตั้งกับเนื้อที่ไหนครับ
มามอง
นี่ที่มียศขนาด
delicious
ร้านนี้
ลูกเขยยังบอกเลยอ่ะลูกเขยอ่ะลูกเขย
เนาะเห็นไหม ลูกเขยว่าไง อร่อยไหม
ก้อยแม่
ยังไม่ได้ชิมครับ
ยังไม่ได้ชิมครับอ่ะ
ไม่ใช่ก้อยก้อยของเมียไม่อร่อยเท่าของแม่ยายใช่ป่ะ
เดี๋ยวชิมก่อน
อ้าวชิมก่อน
เออชิมก่อนนะเขาชิมก่อน
อืม
ว้า
อืมก็ตอแหลเลยอ่ะ
ว
แต่พ่อจะใส่มะนาว
อืมอร่อยอร่อย
ใช่ไหม เอามะนาวเพิ่ม
Crevette เอ่อ crevette เอ่อ frankincense
เขาใส่เนื้อเยอะใช่ไหม
สเต็ก
เหมือน
ฮะ
ช่วยเมียเดียวพี่บอกว่าเมื่อไหร่ผัวเมื่อไหร่เอเจนต์จะได้มีโอกาสลาออกจาก
ทำมานะ อ่ะขนมจีน
จากงาน
งานแล้วมาทำงานเหมือนเดมี่บ้าง
โอ้
โอ้ย
ย
อย่าออกเลยเธอ อย่าออกเลย งานเธอดีที่สุดแล้ว คุณผู้ชม อ้าว กินอะไรก่อนดี ห่อหมกนะ
เลือกไม่ถูกเลย
เออ เยอะ ห่อหมก
อืม
ห่อหมกวุ้นเส้น
เป็นคริสต์มาสแล้ว
Voilà, voilà.
เป็นคริสต์มาส
Ah, ça.
อื
อือหือ
เออ
Ah bah le riz, c'est trop bien.
ม
อันนี้เขาจากสเปนเหรอ
อืม
ใช่
โอเค
อืม
เราไม่เคยเห็นเลย อ่ะ
Ta, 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 ta.
กุ้งอบวุ้นเส้น
ใช่
ไม่ค่อย
ต่อ
ไม่ไม่มีนะเขาใช่ใช่ที่เนี่ย
ด้วยนะเผ็ด
Vous voulez du pain?
ดูปังอยู่ไหนมาดาม
Ah, avec, euh, avec le riz, c'est plus.
นู่นนู่นนู่น
กินกับน้ำจิ้มสามรส
คิดอยู่ฝรั่งจะกินยังไงตำแตง
อือหือ
Est-ce que quelqu'un veut goûter le rouge alors?
บอกลุงด้วยน้ำจิ้มสามรสอ่ะ
Allez.
Allez.
แม่ไม่ให้เขากินข้าว
ชิม
Buvons, buvons.
J'ai entendu un, j'ai entendu un oui faible du à gauche, là.
อืม
Merci bien.
อือหือ
On va parler un peu politique alors. Qu'est-ce que vous pensez des
อือหือ
<laughs> de la de la chienlit euh,
อือหืออย่างเดียวตอนนี้
actuelle?
กับข้าวเยอะมาก คุณผู้ชม
แต่ก็หมดนะเชื่อดิ
Ça va être,
ปลาดุก
Il faudra que ça se résolve.
ça va être ingouvernable.
ค่อยๆกินนะลูกมีหัวด้วย
โอ้โห ปลาดุก
อืม
โอ้โห
What is la sauce?
Ils vont être obligés de se mettre d'accord. Hein.
ปลาดุก โคตรอร่อย
Et, euh, ça ne prendra pas le chemin du tout.
โอ้โห
เหมือนนั่งกินอยู่ที่ไทย อ่ะ
เออเหมือนกินอยู่ที่ไทย
Ouais, mais
เหมือนแค่แบบเดินหน้าปากซอยก็ได้กินแล้วอ่ะอืม
เออ
ใช่ไหม
อืมอร่อย
euh, ouais.
ข้าวมันไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่เราเราไปกินไปกินเป็นของทะเลไง
Speak un peu un peu speak.
Un peu ça pique.
อ๋อ
Un peu ça pique.
อันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกอร่อยมากแต่เผ็ดมาก
Pour,
Je trouve que c'est.
parce que là, on est parti pour euh, les, éco- dans les écologistes qui sont là- là-dedans. On a les extrémistes de gauche là, les,
ตักยังไงวะ
qui veulent taxer euh,
Les insoumis.
toute ressource,
เด็กมีความ สุขมากนะ
reprendre le,
อื ม
กินไปคุยไป
les, les épargnes, le-
อืม
แม่เอาหัว
l'épargne pour euh, éponger la dette.
ก่อนเพราะว่า เพราะว่ากลัวคนอื่นจะกินหัว
กินหัวกินหาง
หัว
Il n'y a pas beaucoup de chances que ça se fasse.
กินกลาง ตลอดตัว
Hein.
ไม่ใช่เพราะว่าก้างมันเป็น
Enfin, moi,
อื
Il n'y a pas beaucoup de chances que
ก้าง
ม
ça se fasse.
il y a, un des- il y a la loi Sapin qui est quand même euh, qui existe, hein.
เขามีสาม หัวนะเอาซิลินจัดการ
Une loi Sapin qui existe.
อ้าว ไม่ใช่เป็นนกสองหัวเหรอ ตอนนี้เป็น สามหัว
Mais pour ça, il faut avoir le, il faut avoir une majorité au Parlement.
หัว แต่หนูว่า
Il n'y aura pas de majorité au Parlement.
เดี๋ยวฝรั่งเขาก็ จะกินไปเรื่อยๆเราก็จะกินไปเรื่อยๆอะค่ะหนู
D'accord.
เราว่ากินไป
ว่า
Faut quelque chose comme
เรื่อยๆ
เรื่อยๆใช่ไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบอืมจะกินไปเรื่อย
ça.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอขัดจังหวะนิดนึง สวัสดีค่ะน้องสา สวัสดีคุณกุ้งนะคะ
ๆค่ะ
เราสนิทกันแล้วเนาะ
ใช่เพราะเพราะจากที่แจ็คเล่าเรื่องของ Sirin ให้ฟังทุกคนจะบอกเฮ้ยพี่
<laughs> ใช่
Sirin ทำกับข้าวน่ากินมากอยากทำตามมากแล้ว
เอ้ยขอบคุณขอบคุณเออ
คุยกันสักพักหนึ่งเฮ้ยหนูมีความรู้สึกว่าพี่ Sirin เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทหนูแล้วเออ
เออเอ้ยจริง ๆ แล้ว Sirin ก็สนิทกับทุกคนนะคะ ทุกคนที่ดูช่องเรานั่นแหละ แต่ตอนนี้น้องสาอยู่ที่ญี่ปุ่น
ใช
แล้วก็กุ้งอยู่ที่ไหน
่ อยู่ที่ไทยเขาไปเที่ยวที่ไทย
อยู่ที่เมืองไทยก็ขอให้เที่ยวให้สนุกแล้วก็ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆที่ญี่ปุ่นที่เมืองไทยให้แบบสุดๆไปเลย แล้วก็กลับมาฝรั่งเศส
แล้วมาเจอ
มาทำงานต่อ
เนาะแล้วก็เผื่อได้เจอเพราะได้ด้วยอ่าน
ถ้ามี ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะ
ต้องเดี๋ยวจะไปเผื่อเจอที่นีสแล้วก็กุ้งกับสามาที่นีสอือหือ
ได้ ได้โอเค
โอเคชินชิน
อ่ะ ชน ยินดีที่ได้รู้จักเพิ่มอีกทั้งสองคนนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอสากับคุณกุ้งเร็วๆนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
ตลาดจ้า นี่เป็นตลาดในเมืองเลยจ้า ข้างๆก็จะเป็นถนนละลายซับ เราจะมาสำรวจตลาดกันหน่อยนะจ๊ะ
Celui de cent cinquante.
เรามาที่แมรี่นะจ๊ะ กำลังมาติดต่อตลาด โอ้โห อลังการงานสร้าง ไม่รู้เข้าทางไหน เข้าทางไหนก็ไม่รู้ เป็นไง ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งจริงๆ ลูกแม่
เยอะเกินไปเนาะ
เยอะเกินไปพอแล้วนะ
ไม่
พอยัง ไปไหนต่อ
ไม่ Normal กับ Sephora
ซีโฟค่ะอ่ะ โอเค ไป ลุยจ้ะ
ทำไมไป
วันนี้เป็นวันของเอมม่า วันนี้เป็นวันของลูก Allez entrez.
Maman, ta caméra. Moi, j'ai pris les trucs au surimi et ça.
Ça c'est à moi. C'est bon, vous faites des photos?
C'est quoi ça? Ah, c'est la même chose, mais avec.